หัวข้อวันนี้ที่ผมจะคุยกับท่านเนื่องจากข่าวลือรัฐประหารนี่มากเหลือเกิน จนกระทั่งเป็นเรื่องที่ ตกอกตกใจกันผมก็บอกข้อมูลหลาย ทีแล้วแต่วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าไอ้ข่าวลือเนี่ยมันมีความเป็นจริง แต่จริงคือข่าวลือนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นจริงจะรัฐประหารนะ ที่มาของข่าวลือมาจากไหน วันนี้จะคุยกับท่านแล้วเราจะ ต้านการรัฐประหารยังไงความเห็นหลายของท่านก็เข้ามาแล้วนะครับ ความเห็นของท่านมีวันนี้เข้ามาเนี่ยสามเกือบสามร้อยความเห็นความเห็นใหม่ๆสดๆเข้ามาเนี่ยถามว่าแล้วเราจะต้านรัฐประหารอย่างไร วันนี้ผมคิดว่าการต้านรัฐประหารที่ดีที่สุด ผมคิดว่าการเปิดเผยความจริงเนี่ยแหละครับจะช่วยได้ ถ้าเรามา ดูข้อมูลวันนี้นะครับว่า สถานการณ์วันนี้มัน ไกลเลยไปไกลมากแล้ว สิ่งที่เราไม่คาดว่าจะเห็นเราก็ได้เห็นแล้ว หนังสือพิมพ์เขาก็จับประเด็นนะครับ ท่านจะเห็นพาดข่าวในหัวข่าวหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยบอกว่า ม็อบขาสั้น <laughs> คือหมายถึงเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนนี่ระ ระดับมัธยมปลายนะครับที่แรกตอนนี้มีมัธยมต้น มีหลายคนบอกเดี๋ยวเจอเด็กอนุบาลวันนี้เจอแล้วครับ เด็กอนุบาลนะโชว์สามนิ้วเออชูสามนิ้วแล้ว เดี๋ยวผมจะพูดกับท่านในในเบรกสองเบรกสามก็แล้วกันนะครับ คือที่เอาเรื่องนี้มาคุยกับท่านเห็นว่าวันนี้การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย มีเหตุมีผลมากแล้วหลายฝ่ายเห็นตรงกัน นะครับ แต่ว่าเรามาดูก่อนว่าเรื่อง การรัฐประหารนี้ทำยังไง เรื่องการรัฐประหารนี้ผมขึ้น อออยู่ใน เฟซบุ๊ก นะครับ ผมเอาคลิปของคุณเพนกวินที่พูดที่ ขอนแก่น ผมเห็นว่าสิ่งที่คุณเพนกวินพูดนี้ เป็นประเด็นน่าคิดมากคือ ท่านพูดถึงว่า เหตุการณ์รัฐประหารเนี่ย ถ้า พระมหากษัตริย์ไม่ลงนามเนี่ย การรัฐประหารไม่สำเร็จ ดังนั้นการรัฐประหารทุกครั้งเนี่ย สำเร็จได้เพราะว่าพระมหากษัตริย์ลงนาม ผมก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามาพูดความจริงกันเลยดีไหมครับ ผมว่าในระหว่างที่รัฐประหารยังไม่มีเนี่ย เราเตรียมงานเลยครับไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องไปกลัวครับ คือยังไงเขาจะรัฐประหารก็เรื่องของเขาครับ แต่ว่า เขาก็มีความยากลำบากในวิธีการของเขา ไม่ใช่ง่ายๆที่เขาจะทำนะฮะ ดูเหมือนง่ายครับแต่ว่าเขาก็ต้องเสี่ยงคนก่อการก็ต้องเสี่ยงคนเซ็นชื่อ ในวันนี้ต้องเสี่ยงครับ อย่าลืมว่าโลกมันเปลี่ยนไป ในรัชกาลเก่ากับรัชกาลใหม่นี่ภาพลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปมาก ดังนั้น สิ่งที่ผมจะนำคุยกับท่านเนี่ยผมนึกขึ้นได้ว่า ตอนผมบวชนะครับ เป็นลูกศิษย์ท่านพุทธทาส นึกถึงคำสอนของท่านว่าเออท่านพูดคำนี้ไว้ แล้วก็ตอนผมเป็นวัยรุ่น ผมก็แม่ตอนนั้นมันกำลังเกิดเหตุ เรื่อง การต่อสู้สงครามปฏิวัติที่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ปรากฏว่าท่านพุทธทาสพูดคำหนึ่ง สันติบาลตามเลยครับ ท่านบอกว่า จุดไฟบ้านรับไฟป่า ผมเลยติดใจวันนี้ว่าเออคำนี้นี่น่าจะมาคุยกับท่าน คำว่าจุดไฟบ้านรับไฟป่าเมื่อสี่ห้าสิบปีก่อนที่ท่าน ท่านพุทธทาสภิกขุพูดเนี่ย ท่านหมาย <laughs> ท่านท่านไม่ได้หมายถึงว่าไปรับคอมมิวนิสต์ไม่ใช่นะฮะ ท่านบอกว่าไฟป่าเนี่ยมันเป็นภัย ชาวบ้านเขามีวิธีการไม่ให้ไฟป่ามาถึงบ้าน เขาต้องพยายาม รอบๆบ้านเนี่ยเขาจะเกลี่ย เก็บเชื้อเพลิงเผาให้หมดครับ เผาให้หมด เพื่อให้ไฟมันมีระยะห่างจากไฟป่า ท่านพูดในเชิงกิเลส เผากิเลสในใจก่อนกิเลสข้างนอกเข้ามาก็ไม่เป็นไร ดังนั้นวันนี้ผมเอามาปรับประยุกต์ใช้ จุดไฟบ้าน รับภัยปฏิวัติ <laughs> รับรับภัยรัฐประหาร คือเราเก็บกวาด ในหมู่พี่น้องประชาชนเราเสียก่อน นะครับคือแจ้งข่าวให้ประชาชนทราบ ว่าการรัฐประหารมันเสียหายยังไงอันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วแล้วที่สำคัญคือ หัวใจสำคัญคือ การลงนามของพระมหากษัตริย์ ตรงนี้ทำให้รัฐประหารสำเร็จ อ้าวผมบอกสักหน่อยครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาหยิบยกเรื่องทางพุทธทาสมาพูดเลอะเทอะเทอะเพราะว่าลูกศิษย์ท่านก็เยอะนะครับ เนี่ยครับนี่หอจดหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยนะครับ เรื่องไฟจุดไฟบ้านรับไฟป่านะครับ นี่เป็นวิธีใช้ไฟดับไฟท่านอาจารย์พุทธทาสเรียกว่าจุดไฟบ้านรับไฟป่า นี่อยู่ในหอจดหมายเหตุของท่านนะครับ ก็ขอประทานโทษด้วยผมเอามาปรับ แต่ปรับอันนี้ไม่ได้เสียหาย เราแจ้งความจริงกับพี่น้องประชาชนก่อน แล้วปรากฏว่า ผมได้ความคิดอันนี้มาจาก คุณเพนกวินนะพูดที่ ขอนแก่น ถ้าใครจะเถียง บอกโอ้ยในหลวงไม่เคยเกี่ยวข้อง พระองค์ท่าน ต้องเซ็นเพราะว่า อันตราย ท่านดูความเป็นจริงสิครับ เราอย่าหลับตาพูดกันเลย นะครับ คือภาพอย่างนี้เนี่ย มันมัน มันเป็นภาพที่เราเคยเห็นแล้วเราอธิบายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับ นี่คณะล่าสุดนะครับ ไม่ใช่ล่าสุดที่ก่อนล่าสุด สิบเก้ากันยายนสี่เก้า คณะรัฐประหารพลเอกเปรมประธานองคมนตรีนำคณะรัฐประหารเข้า พบกับ เข้าเฝ้าในหลวงกับพระราชินีครับ ภาพอย่างนี้เราเห็นไม่ใช่ครั้งแรก มันมีหลายครั้ง การลงพระปรมาภิไธยเนี่ย แล้ววันนี้จะเห็นการพินอบพิเทาของทหาร นะครับ แล้ววันที่สิบเก้ากันยายนสี่เก้าก็ไม่ได้มีเหตุอะไรรุนแรง แม้จะพยายามสร้างสถานการณ์สมัยนั้นท่านรัฐบาลทักษิณก็รู้ ไม่มีการทำร้ายประชาชนกลุ่มพันธมิตรชุมนุมก็ชุมนุมไปไม่มีเลยครับ แต่ก็อ้างกันจนได้เห็นไหมฮะ ดังนั้นเรื่องการรัฐประหารเนี่ยครับ ผมถึงบอกวันนี้มันอันตรายแล้วนะครับ ในสมัยรัชกาลที่เก้านั้น การรัฐประหาร ก็เรียกว่าแม้จะ อ้าง อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคนก็เห็นภาพแล้วก็ยังคิดได้แต่คิดไปสองทาง แต่การรัฐประหารในรัชกาลที่สิบนี่ผมว่าไม่มีทางเลย ถ้ามีการรัฐประหารเมื่อไหร่ งานเข้าไปที่ในหลวง รัชที่เยอรมันกันแล้วกันเอางี้กันแล้วกัน ถามว่าเพราะอะไรครับ วันนี้ทหารรัฐประหารไม่ได้เลยครับ เพราะทหารส่วนหนึ่งอยู่ในการบังคับบัญชาของ กษัตริย์ของวังโดยตรงครับ หน่วยทหารวันนี้มีการ โอนกรมทหารราบที่หนึ่งกับทหารราบที่สิบเอ็ดไปขึ้นอยู่กับ ราชสำนักแล้วไม่ใช่ขึ้นแต่ในนามนะครับ มี เป็นขึ้นทางการจัดตั้งทางกฎหมายเลยผู้บัญชาการเป็นคนสั่งการได้เลย และผู้บัญชาการก็ ก็คือท่านกับพระราชินีเนี่ยครับ นี่คือหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์มีกำลังทหารไม่น้อยนะครับ ในอดีตก็มีนะครับเดี๋ยวท่านจะบอกเอ้าอดีตก็มีนี่คุณ Sunai แต่อดีตนั้นหน่วยต่างๆนั้นไม่ได้มีจำนวนมาก ไม่ได้มีอาวุธ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีการบังคับบัญชาโดยตรง ที่ผมบอกท่านว่าวันนี้เนี่ยมีสองกองทัพแล้วนะครับไม่ใช่กองทัพเดียว ดังนั้น สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยจึงเป็นสถานการณ์ที่ เราจะต้องทำความเข้าใจว่า สถานการณ์มันค่อนข้างจะตึงเครียดแล้ว นะครับ ผมก็อยากจะให้ท่าน เอ่อรู้คิดว่าเราจะทำยังไงเนี่ย ก็มาดูความเป็นจริงตรงนี้ ว่าทำได้ก็คือ ต้องเปิดเผยความจริงกับประชาชน และต้องบอกให้ประชาชนรับทราบว่าการรัฐประหารครั้งใหม่นี้มันชัดเจนนะครับ ขอให้ในหลวงอย่าอย่าลงลงพระปรมาภิไธยรับรอง ดังนั้นการปราศัยหลายที่ควรจะหยิบประเด็นที่คุณเพนกวินพูดเนี่ยไปนำเสนอนะครับ เอามาดูปัญหานิดหนึ่งครับ การรัฐประหารวันนี้ ถามว่ามีข่าวมาจากไหน ข้อมูลที่เก็บมาได้นะครับที่ฝ่ายวิเคราะห์ข่าวเรารับมาได้เนี่ย คือ ประเด็นที่คนเห็นชัดเจนแล้วครับเขาเรียกเชิงประจักษ์แล้วว่ารัฐบาลคุณประยุทธ์นี่ไปไม่ได้แล้ว ดังนั้นกระแสที่จะเปลี่ยนตัวนายกเนี่ย แม้จะไม่ได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แต่ใต้น้ำนี่มันเคลื่อนหมดนะครับ วันนี้ สายพรรคการเมืองแน่นอนฝ่ายค้านนี่เขาอยากเปลี่ยนตัวนายกอยู่แล้ว แต่สายพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลนั้นไม่กล้าไม่กล้าเปิดประเด็นแต่ลึกๆเขารู้ปัญหาแล้ว นะครับทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย เราจะเห็นอาการที่แสดงออกของพรรคภูมิใจไทยที่นำเสนอจะ ร่วมกับฝ่ายค้านแก้รัฐธรรมนูญ ฝ่ายประชาธิปัตย์ ช้ากว่าพรรคภูมิใจไทยแต่ก็ถูกจูงมือไป ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐจากเดิมซึ่งเคยอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งพรรคพลังประชารัฐก็อ้ำอึ้งพยายามจะดึงให้ช้าก็แถลงแล้ว การที่จะขอแก้รัฐธรรมนูญนัยยะก็คือการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนั่นเองครับคุณประยุทธ์รู้ชะตาตรงนี้ แล้ววันนี้มีสามกลุ่มครับ ที่ที่เราเก็บข้อมูลได้ คือกลุ่มนักธุรกิจสายอำนาจเก่า นะครับ ที่เข้ามาคุยกับพรรคการเมืองหลายพรรค นะครับ เอ่อ มาคุยและหารือว่าจะเปลี่ยนตัวนายกและจะเอาใครมาเป็นนายกต่อตอนนี้เขามีการทำกันแล้วครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มนักธุรกิจสายพลเอกเปรมเอากัน เอาอย่างนี้กันแล้วกัน นะครับเอากันให้ชัดๆอย่างนี้ กลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มที่ติดตาม งานการเมืองของพลเอกชวลิตอยู่แวดล้อมพลเอกชวลิต กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มนักวิชาการสายมหาลัยรังสิตของดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ มีการทั้งสามกลุ่มนี้มีการพบปะหารือ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับกระจายข่าวไปข่าวนี้จึงหลุดลอดมา ถึงหู ของนายประยุทธ์แล้วก็ พลเอกอภิรัชต์ คือพลเอกอภิรัชต์นี่ที่ทำท่าทำทาง จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นั้นแท้จริงแล้วมีความใกล้ชิดกับสามปทรราชอย่างยิ่งนะครับ ถ้าท่านดูติดตามผมไม่มามาเอาข่าวเก่ามาลื้อมานะครับ จะเห็นว่าตอนที่ตั้งพรรคการที่ไปรวบรวม กลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ย พลเอกอภิรัชต์เดินเครื่องให้หมด ดังนั้นวันนี้พลเอกอภิรัชต์ จึงออกส่งสัญญาณทำนองว่ามาขู่ ว่าจะมีการรัฐประหาร ผมถึงบอกว่าไม่ต้องไปกลัวครับ คำว่าไม่กลัวเนี่ยนี่ที่คือเราก็เตรียม ฝ่ายประชาชนก็เตรียมงานครับ เปิดความจริงให้ประชาชนทราบ ที่ผมบอกว่าพลเอกอภิรัชต์ออกมาขู่จะเชียร์ประยุทธ์นี่ มันมีมาตั้งแต่ต้นแล้วโดยส่วนตัวของคุณอภิรัชต์เองเนี่ย ตอนรับตำแหน่งใหม่ๆก็พยายามพูดถึงการรัฐประหารว่ามีความจำยังมีความจำเป็นไม่เลิก ผมให้ท่านดูข่าวนี้นะครับ วันที่สิบ นะครับวันที่สิบ เอ่อ หนังสือพิมพ์ ทุกหลายฉบับครับลงข่าวตรงกันบอกว่าวันเสาร์ที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองปีที่แล้วนะครับ ก็เห็นไหมใกล้ๆกัน กับเดือนนี้นะ เอ่ออภิรัชต์ประกาศลั่นผ่านสื่อนอกจะไม่ยอมให้เกิดปฏิวัติล้มรัฐบาล ประยุทธ์ครับ เราจับข่าวเมื่อปีที่แล้วมาก็จะได้เห็นอาการของคุณอภิรัชต์ว่าที่เราวิเคราะห์วันนี้มันมันมีมูลจริง นะครับ หลายฉบับลงนะครับเมื่อกี้นี้ไทยโพสต์ นี่นี่เอ่ออันนี้เป็นไทยรัฐ ไทยรัฐนี่ย้อนหลังกลับไปอีกหนึ่งปีเมื่อกี้หกสองนี่หกหนึ่ง นายต่างกรรมต่างวาระนายอภิรัชต์พูดอย่างนี้มาหลายครั้ง นะครับ วันที่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกหนึ่ง นี่ครับ อภิรัชต์ การรัฐประหารตอนนั้นก็ไม่ได้มีข่าวจะมีอะไรอะไรเลยครับมีแต่จะไปเลือกตั้ง แก ตั้งแต่สองปีที่แล้วครับ จะเลือกหรือไม่เลือกจะเลือกหรือไม่เลือกเนี่ย อภิรัชต์พอขึ้นเป็นผบ.ทบ.บอกขอปกป้องสถาบันบิ๊กแดงหึ่มไม่รับประกันปฏิวัติการเมืองไม่จลาจลไม่ทำเอ จะเห็นว่านายนายอภิรัชต์นี่โยง โยงกษัตริย์กับการรัฐประหารคู่กันตลอดนะฮะ แล้วก็อันนี้อ้าวสิบสิงหาอีก ปีที่แล้วนะครับสิบสิงหาหกสองเมื่อกี้นี้ผมอ่านฉบับไทยโพสต์ไปนี่แนวหน้า นี่ครับนี่แนวหน้าบ้าง บิ๊กแดงประกาศลั่นผ่านสื่อนอกจะไม่ยอมให้เกิดปฏิวัติล้มรัฐบาลประยุทธ์ แล้ววันนี้ใครจะมาปฏิวัติล้มประยุทธ์ล่ะครับ <laughs> เพียงแค่จะเปลี่ยนตัวประยุทธ์นี่ อารมณ์มันผูกพันกันเพราะนายอภิรัชต์ก็จะเกษียณแล้วก็ฝันว่าจะเข้ามาอยู่ในวงการเมืองแต่จะออกจะเข้ามาอยู่ตรงไหนยังไงเพราะมันติดขัดเรื่องรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขาไม่ให้สวนี่หลุดออกมาแล้ว มา มาเป็น นายกเลยไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีเลยไม่ได้ ไอ้นี่กำลังหาช่องอยู่เอาละครับ แล้ว คุณอภิรัชต์เนี่ย พ่อแก ก็ทำรัฐประหารผมเอาข่าวอันนี้มาให้ท่านดูว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า นะครับ ปีที่แล้วครบรอบ ยี่สิบแปด ปีรัฐประหาร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์จากพ่อสู่ลูกคงสมพงษ์ยืนยงปกป้องราชบัลลังก์ นี่ จะเห็นนะครับว่าการรัฐประหารเนี่ย ในประเทศไทยนี่สื่อต่างประเทศเขารู้กันหมดแล้วว่า เป็นเรื่อง อ้างอ้าง อ้างวังทั้งนั้นแหละครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดมีรัฐประหารวังจะไม่เสียเหรอครับจะไม่พังหรือ ยิ่งวันนี้มีกองทหารชัดเจนถ้าทหาร ทำการยึดอำนาจโดยไม่ผ่านวังนี่ทำไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะกองทหารของวังนี่ ในกรุงเทพนี่คุมหมดนะครับ ที่ผมบอกว่าโอนสองกรมมากรมทหารราบนี่ เขาคุมกรุงเทพหมดแล้วนะครับ วังมีทหารโดยสายตรงคุมกรุงเทพหมดแล้ว ส่วน กองพันทหารม้ากองพันทหารปืนใหญ่นั้นก็ให้ย้ายออกไปต่างจังหวัดแล้วครับดังนั้นกำลังทหารในกรุงเทพนี่เป็นของวังหมดแล้วนะครับ แล้วถ้ารัฐประหารและวังไม่เห็นชอบมันจะสำเร็จได้ยังไงอ่ะ กรุงเทพเป็นหัวใจอ่ะ ดังนั้นรายละเอียดอย่างนี้ครับต้องพูดแล้ววันนี้สื่อต่างประเทศเขาก็เน้นให้เห็นชัดมาตลอดเขารู้หมดแล้วอย่างกรณีรัฐประหารพลเอกชาติชายผ่านมา ยี่สิบแปด ปีแล้วทำโดยพ่อนายอภิรัชต์ทำแล้วก็รวย สี่พัน ล้านเนี่ยนะครับ ส่งทอดมาให้นายอภิรัชต์เนี่ย เห็นชัดเจนว่าการรัฐประหารใช้แต่อ้างอ้างวังทั้งนั้น แล้วอย่างนี้ในปัจจุบันวังจะไม่เสียเหรอผมถามหน่อย ถ้ามีรัฐประหารขึ้น ถ้าท่านบอกว่าเอ้ยเสียไม่เสียเขาไม่เกี่ยวอ้าวอันนั้นก็ได้แต่ว่าอย่าลืมว่า สถานการณ์วันนี้ วิกฤตเศรษฐกิจนี่มันเหมือนมีดจ่อคอหอยนะครับ จ่อคอหอยของระบบปกครองไทยนะ ดังนั้นถ้ารัฐประหารแล้วนำความยากจนซ้ำเติมประชาชนเข้าไปอีก เป็นขณะนี้ นายประยุทธ์ก็มาจากการรัฐประหารแล้วก็ไม่ดูแลประชาชนซื้อเรือขนาดที่งบประมาณไม่มียังจะไปซื้อเรือดำน้ำ โอ้โห ข่าวนี้มันกระตุ้นเลยดังนั้น เนี่ยครับที่ผมถึงบอกว่าต้อง จุดไฟบ้านรับไฟป่า จุดไฟบ้านป้องกันการรัฐประหารครับ อันนี้ก็ปีที่แล้วก็ มีข่าวอีกนะครับนายอภิรัตน์ อภิรัตน์นี่โอ้โหส่งสัญญาณเยอะครับนี่ของของ Voice ที วี หาข่าวนายอภิรัตน์อ้างวังป้องปกป้องวัง เรื่องรัฐประหาร มีเยอะมาก สัญญาณมันถึงบอกมันมีมาแล้ววันนี้นายอภิรัตน์ก็ สิ่งที่ผมบอกว่านายอภิรัตน์ขู่ก็ไม่ไกลเกินความจริงจับสัญญาณอภิรัตน์เจาะสูตรปฏิวัติรัฐประหารจุดจุดติดเมื่อล้ำเส้นลงมือเมื่อสุกงอมแหม เอาละครับ เรามาดูกันว่า เหตุการณ์รัฐประหารอย่างนี้เนี่ย บ้านเมืองมันจะเสียหายกันขนาดไหน ถ้ามันจะเกิดขึ้น นะครับ แล้ววันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ กระแสการเปลี่ยนเกิดกระแสข่าวการเปลี่ยนตัวนายก แต่นักเรียนนักศึกษาเขาก็บอกแล้วเขากันรัฐประหารแล้วว่า หนึ่งไม่เอานะรัฐประหารสองไม่เอานายกพระราชทานนะ ไม่เอารัฐบาลแห่งชาตินะ ดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนในกลไก ของระบบสภาแต่แค่นี้เนี่ย ท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ ขู่แล้ว เอาละครับ เรามาดู เหตุการณ์หน่อยครับ คุณ เพนกวินผู้ที่ขอนแก่นไม่เป็นไร แต่ปรากฏว่าการพูดที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับกลุ่มกรรมกรปฏิวัตินะครับ เปิดปราศัย ประธานนักสหภาพนักเรียนนักศึกษาคุณจุฑาทิพย์ ไปพูดบนเวที ท่านเห็นข่าวแล้วนะครับถูกล็อกเลย เอ๊ะ ผมไม่เคยเห็นการปราศัยในอดีตที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นี่จะขึ้นไปล็อกตัวคนปราศัยบนเวทีนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอก อันตราย เหตุการณ์อย่างนี้ถ้าไม่มีคำสั่งพิเศษ คนพวกนี้ไม่กล้า แต่ปรากฏว่าสส พรรคอนาคตใหม่ จะพูดด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับ บอกว่าเออคนที่ขึ้นไปล็อกตัว เอ่อนักศึกษา ไม่ไม่ใช่ ล็อกล็อกตัวคุณจุฑาทิพย์นั่น ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เป็นรปภ.คุณอานนท์ก็โพสต์ข้อความบอกว่าท่านใดที่ทราบว่าชายหัวเกรียนที่ไปขวางการปราศัยของน้องอ้วคือคุณจุฑาทิพย์นั้นเป็นใครแจ้งผมด้วย ผมขอแจ้งผ่านทางคุณอานนท์นะฮะ คือมีการปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ แต่ผมให้ท่านดูนะครับอ้าว ท่านดูนี่ก่อน ภาพอย่างนี้เนี่ย ตัดหัวเกรียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตามข่าวบอกว่าเป็นรปภ.พิเศษ รปภ.พิเศษของโรงพัก แทรกเข้ามาหรือเปล่าครับ ท่านสส ผมมีหลักฐานที่ น่าเชื่อก็คือว่า รปภ.พิเศษชุดนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ นี่ภาพชุลมุนนะครับชุลมุนชุลเกบนเวที เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมเป็นตำรวจ แล้วหัวเกรียน ตรงนี้เป็นสัญญาณที่เราจะได้รู้นะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับ แต่เขาบอกว่า ชุลมุนกลุ่มชายเสื้อดำบุกเวทีขณะประธานสนทปราศัยม็อบยื้อก่อนยอมล่าถอย นี่ครับภาพนี้ของมติชน แล้วก็มีการแก้ข่าวบอกว่าโดยโดย คนใน เลขาสส ที่สมุทรปราการบอกว่าไม่ใช่กลุ่มคนชุดดำนั้นไม่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ คนที่ขึ้นไปชิงไม้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ เอาไม่เป็นไร ผมก็เป็นคนเคารพหลักฐานนะครับ เมื่อเขาอยู่ใกล้เขาบอกไม่ใช่เจ้าหน้าที่อ้าวแล้วผมจะไปเถียงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ได้ยังไง ทีนี้ผมมองอย่างนี้ว่า ผมมองว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ครับ นี่ภาพที่ผมครอปมานะครับ ผมอยากให้ท่านดูหน่อยนะครับ มีมีสามคนครับแต่งตัวชุดดำหัวเกรียน ไอ้ที่หัวดำๆนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เกรียนไม่ใช่ไม่เกรียนนะครับ มันยังไม่ได้ตัดผม แต่ว่าทรงทรงทรงรูปทรงผมนี่หัวเกรียนทั้งนั้นครับ แต่มีคนหนึ่งหัวเกรียนชัดเลยแล้วเกรียนอย่างนี้เขาเรียกเกรียนอะไรล่ะครับ เกรียนราชสำนักหรือเปล่าล่ะ เอาละไม่เป็นไรครับ ท่านอาจจะบอกเอ้ยเห็นเกรียนจะไปใช่ราชสำนักยังไงบอกไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่า แต่ท่านดูที่ผมวงแดงๆนะครับที่ขาหน่อยครับ ที่ขาน่ะใส่รองเท้าอะไรครับดูนะครับ สามคนครับใส่รองเท้าทั้งคู่ ใส่รองเท้าเหมือนกันเลยครับ แต่อีกภาพหนึ่งเนี่ยมันบังผมไม่สามารถจะไปถ่ายสามคนได้ เพราะเขาไม่ได้โชว์ตีน <laughs> นะครับเก็บจากภาพแล้วดูดูดูรองเท้าหน่อยครับ รองเท้าที่ใส่นี้ เป็นยี่ห้อดัง ที่ตำรวจชอบใช้กันครับ คู่ละหมื่นกว่าบาท อันนี้ไม่ใช่ตำรวจบ้านนอกแน่นอน เป็นตำรวจในกรุงเทพแต่จะเป็นหน่วยเก้าศูนย์สี่หรือจะเป็นหน่วย หนุมานหรือจะเป็นหน่วยไหนอันนี้ สืบกันต่อไป นี่คือรองเท้าที่เขาใส่เดี๋ยวท่านมีเวลาท่านอยากดูก็ไปเปรียบเทียบดูนะครับผมไม่มีเวลาที่จะโชว์ขนาดนี้แต่ว่าผมวงให้ท่านเห็นแล้ว แล้วผมเอารองเท้าแบบที่เขาใส่มาเป็นอย่างนี้ครับ รองเท้ายี่ห้อดังโอเล่ คู่ละหมื่นกว่าถึงสองหมื่นบาทครับ ถามว่ารปภ.ในเงินเดือนเท่าไหร่ จะมีเงินซื้อรองเท้าโอเล่ใส่เลย นะครับ จะมีรองเท้ายี่ห้อนี้ใส่หรือนะครับ แล้วท่านอยากรู้ไหมครับว่าโอ๊กเล่นี่ รองเท้ายี่ห้อโอ๊กเล่นี่ มันใส่ ยี่ห้อเลียนแบบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ นี่คือรองเท้าโอ๊กเล่ ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช้ไอ้รปภ.มันก็ใช้ด้วยครับ มึงเอาสตังค์จากไหนมาซื้อล่ะถ้ารายได้ไม่ดีเงินเดือนไม่ดีเบี้ยเลี้ยงไม่ดีมึงจะมีหรือสสพรรคอนาคตใหม่ขอโทษนะครับ อย่าอย่าอย่าไปปิดบังอะไรเลยครับเรื่องนี้ บอกว่า ผู้ช่วยสสปลดออกแล้วเพราะว่าไปไปขอตัวเจ้าเอ่อ เป็นหน่วย หน่วยรักษาความปลอดภัยพิเศษมา ไอ้นี่แหละตำรวจเขาแทรกเข้ามา แล้ววันนี้ ถึงขนาดห้ามพูดเลยบนเวทีถ้าไม่มีคำสั่งเนี่ยมันจะมาได้ยังไงมันจะกล้าหรือ แล้วรองเท้านี่ผมสังเกตดูจากรองเท้ารองเท้ามันยี่ห้อเดียวกับผบ.ตรที่ action action ท่านให้ดูอีกทีนะ ที่ไปปราบ ไอ้จ่าคลั่งที่โคราชนั่นแหละนี่นะครับเห็นยังฮะ ดังนั้น ผมผมเห็นอย่างนี้แล้วผมว่า น่าจะใช่แน่ครับ น่าจะใช่แน่ นะครับเอาละ ผมก็เอาเรื่องของ เอ่อเหตุการณ์ทำไมจึงเกิดข่าวรัฐประหารแล้วเราจะต้านยังไงแล้วเอาเรื่องราวที่มันกำลังจะเกิดเหตุ ผมว่าเกิดเหตุเนี่ยอย่างนี้เนี่ย มันมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะคำสั่งให้จัดการ ไม่ให้พูดถึงกษัตริย์เลย วิจารณ์ไม่ว่าบวกหรือลบพูดไม่ได้หมดวันนี้ท่านจับตาดูกันแล้วกันว่า เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นอีกไหม ผมเชื่อว่าเกิด เพราะอะไรฮะ เพราะวันนี้ น่าจะมีคำสั่งมาแล้วว่า หนึ่งจับทุกคน แต่ถ้าจะจับทุกคนคุณก็ไปจับเขาสิทำไมต้องเอาคนขึ้นไป ลุย กับคนปราศัยเลยครับอย่างนี้ซึ่งผมไม่เคยเห็นนะ นี่เป็นนักนักปราศัยตัวยงนะครับ ตำรวจเขาก็ไม่เคยไม่มีใครที่ไหนกล้ากล้าทำอย่างนี้ ยิ่งตำรวจต่างจังหวัดนี่เขาไม่ไม่นั่นเลยครับเว้นเสียแต่บางคนที่สายตรงที่อยากจะขึ้นตำแหน่งสูงๆแต่วันนี้น่าจะมีคำสั่งพิเศษลงมาแล้วทำให้คนเหล่านี้เกิดความฮึกเหิม แล้ว เราก็จับได้ว่ารองเท้าที่ไอไอไอหน่วยรักษาความปลอดภัยนี่คู่มันเกือบ สองหมื่น นะหมื่นกว่าบาทเกือบ สองหมื่น แล้วเป็นยี่ห้อเดียวกับผบตร สถานการณ์อย่างนี้ มันจะรุนแรงขึ้นนะครับ เรามาดูเบรกสองครับว่า ทำไมถึงจำเป็นที่ต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์